ข่าวดีเกาหลีใต้เตรียมวัคซีนแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบ แห่งเตรียมฉีดมีทั้งต่างชาติและคนในเกาหลี สิ้นเดือนมกรานี้เตรียมตัวนะครับ
Back home to you.
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสานโอปป้าเลยนะครับ ผมเจออีกแล้วเนาะวันนี้ เช้าที่สดใสอากาศก็ค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับ ช่วงนี้เนาะ ที่เกาหลีเนาะตอนนี้สบายเย็นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่หนาวมากถือว่าอากาศดีมากนะครับ ก็วันนี้แต่งตัวหล่อๆหน่อยนะครับ แปลกๆหน่อยนะพอดีได้เสื้อมาจากอาจารย์นะครับ อาจารย์เขาจะกลับไทยเขาก็เลยให้ผมมานะครับ ใส่วันนี้ก็จะไปธุระข้างนอกด้วยนะครับ ไป อาจจะได้ไปส่งอาจารย์เขาอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเขาจะกลับไทยแล้ว แกมาอยู่นี่สี่ปีกว่านะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่คริสตจักรเนาะ ก็นะครับ นี่แหละ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปข้างนอกกันผมก็เลยจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าสถานการณ์ช่วงนี้เป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ดีครับพี่น้องเกี่ยวกับโควิดเนาะ เพราะว่ามันมีพี่น้องหลายๆคนก็ทักเข้ามาถามผมใช่ไหมครับว่าพี่จะเปิดประเทศง่ายไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เกาหลีอ่ะเขาจะให้บินเข้าตอนไหน คือ ถ้าให้ผมพูดแบบฟันธงเลยมันก็ผมไม่รู้นะครับ ไม่มีใครบอกได้ มันขึ้นอยู่กับโควิด ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลายๆอย่างใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟัง มันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องโควิดเนี่ยจำนวนมันก็ลดลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่า แล้วก็การติดเชื้อนะก็น้อยลงควบคุมได้ได้ดีขึ้นนะครับ อ่า ยอดติดเชื้อมีไหมมีอยู่ แต่มันก็ไม่ไม่ได้พุ่งสูงขึ้นแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็คือหลักร้อย ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยต่อวัน ยอดคนหายก็ เยอะขึ้นนะครับ คนกลับบ้านอะไรเงี้ย อ่า ที่รักษาหายเยอะขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้มันมีข่าวอันนี้ครับพี่น้องนี่ ผมจะมาอ่านให้พี่น้องฟังเนาะ ก็ ยี่สิบแปด มกรานี้นะครับ ประกาศผู้ได้รับวัคซีนรอบแรกเนาะ คืออย่างนี้ครับ อ่า ในวันที่ อ่า ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยกุ๊กนิวนะครับผม อ่า ไทย ไทยกุ๊กนิวข่าวเกาหลีเนาะ พี่น้องก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับผมในเพจนี้เนาะ อ่า ในวันที่ ยี่สิบแปด มกรานี้นะครับ จะมีการประกาศแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แผนดังกล่าวนั้นนะครับ จะมีการระบุว่ารายละเอียดว่าใครได้รับการฉีดวัคซีนก่อน และจะได้รับที่ไหนและเมื่อใดนะครับผม ประธานาธิบดีนะครับ มุนแจอิน ได้ประกาศแล้วว่าประชาชนทุกคนจะได้รับฉีดวัคซีนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และรัฐบาลจะรับผิดชอบต่อผลข้างเคียงของวัคซีนทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่กักกันเผยว่าวัคซีนจะเตรียมให้รวมไปถึงชาวต่างชาติในเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ปัจจุบันวัคซีนนะครับได้รับการจัดสรรแล้ว ห้าสิบหก ล้านโดสนะครับ และบวกกับ โนโน โนวาแวคอีก ยี่สิบ ล้านโดสนะครับ รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก ล้านโดส วัคซีนทั้งหมดนั้นนะครับ ยกเว้น เจเซนนะครับ ผมอาจจะออกเสียงผิดนะ ขออภัยด้วยถ้าออกเสียงผิดนะครับ จะต้องได้รับการ ฉีดวัคซีนสองครั้งนะครับเจ้าหน้าที่กักกันโรคจึงได้เตรียมสถาบันทางการแพทย์ หนึ่งหมื่น แห่งและศูนย์ฉีดวัคซีนสองร้อยห้าสิบแห่งไว้รองรับ ต่อการฉีดวัคซีนแล้วนะครับผม อ่านี่คือ นี่คือนี่เนาะเขาประกาศแล้วสิ้นเดือนนี้พี่น้องเตรียมตัวนะครับมกราเนาะเริ่มแล้วมีเริ่มประกาศออกมาแล้วนะ อ่าทีนี้ข่าวต่อมานะครับก็เกี่ยวกับวัคซีนเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวนะครับ อ่านี่นะครับ เตรียมศูนย์ฉีดวัคซีนสองร้อยห้าสิบแห่งนะครับเป้าฉีดวัคซีนหกร้อยครั้งต่อวันต่อศูนย์ อ่า เตรียมศูนย์เนาะอันนี้คือวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับที่จะเปิดตัวครั้งแรกในเกาหลีช่วงต้นเดือนกุมภานะครับมีแนวโน้มจะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ อ่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะเริ่มประกาศที่ศูนย์ตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนสองร้อยห้าสิบแห่งในสัปดาห์หน้านะครับอย่างไรก็ตามวัคซีนไฟเซอร์ ต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียส ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมี ระบบการกระจายและการจัดเก็บพิเศษที่รัดกุมนะครับ เป็นผลให้หน่วยงานกักกันและกำลังเร่งเตรียมวัคซีนให้พร้อมเนาะ อ่าแล้วก็นี่นะครับ มีความเป็นไปได้มากนะครับที่จะฉีดวัคซีนตัวแรกจะเข้ามาก่อนวันปีใหม่เกาหลีปีใหม่เกาหลีก็คือนี่ตรุษจีนนะครับสิ้นเดือน อ่านี่กุมภาเนี่ยพี่น้องใกล้แล้วเนี่ยวันที่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมดูปฏิทินแป๊บนึงนะ เอ่อ มันจะหยุด สามสี่ วันต่อกันอ่ะประมาณ เนี่ยต้นกุมภาเนี่ยสิบกว่ากุมภาเนี่ยประมาณเนี้ยเดือนกุมภาเนี่ยเดือนหน้าพี่น้องมันจะเริ่มแล้วนะครับปีใหม่เกาหลีนะครับมันหยุดเนาะ อ่านี่ครับเขาบอกว่า กำลังเรากำลังเร่งกำหนดสถานพยาบาลและศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับเพื่อที่จะทำแผนการฉีดวัคซีนตามที่รัฐบาลกำหนดในช่วงแรกนะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งสถาบันทางการแพทย์ หนึ่งหมื่น แห่งเพื่อเตรียมตัวรับวัคซีน นะครับ ที่สามารถเก็บอุณหภูมิห้องได้เนาะก่อนอื่นกระทรวง การบริหารราชการและความมั่นคงนะครับมีเป้าหมายที่จะกำหนด และดำเนินศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับสองร้อยห้าสิบแห่ง แผนการติดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับที่จะแนะนำติดตั้งหนึ่งแห่งในเมืองต่างๆทั่วประเทศและศูนย์วัคซีนอีกสามแห่งในสถานที่มีประชากรมากกว่า ห้าแสน คนนะครับ ปัจจุบันวัคซีนฉีด หนึ่งร้อยห้าสิบแห่งได้รับการคัดเลือกโดยจะมีใช้โรงยิมเก้าสิบสามแห่ง สถานอำนวยความสะดวกทางวัฒนธรรมสามสิบแห่งและสวนสาธารณะกลางแจ้งอีกสิบแห่งนะครับและสถานพยาบาลสิบสองแห่ง อ่า นี่ครับกระทรวงการบริหารราชการและความมั่นคงได้ตั้งเป้าหมายในการฉีดวัคซีนอย่างน้อยวันละหกร้อยคนในศูนย์ศูนย์เดียวนะครับพี่น้อง การอนุมัติให้ฉีดวัคซีนและการรักษาจะมีการเร่ง ขึ้นเช่นกันนะครับการฉีดไฟเซอร์ จะได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการภายในเดือนมกราคม และวัคซีนเกาหลีนะครับ ได้อนุมัติแผนการทดสอบทางเทคนิคระยะแรกระยะที่สอง บางคนอาจติดเชื้อไปแล้วแม้แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็อาจจะมีภูมิคุ้มกันต่อโควิด สิบเก้า แล้วก็ได้นะครับ ปีนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างวัคซีนและการรักษาการเว้นระยะห่างทางสังคม พูดง่ายว่าเขาทำควบคู่กันพี่น้อง มีการฉีดวัคซีนด้วยแต่มาตรการทางสังคมก็ยังมีเหมือนเดิม เว้นระยะห่างยังมีเหมือนเดิมนะ เกาหลีเขาจะเอาให้เด็ดขาดนะ อันนี้คือเป็นมาตรการออกมา นี่คือเป็นข่าวดีนะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ แล้วก็จะมี ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปในเรื่องของ คนไทย คนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะได้รับการฉีดด้วย แต่ว่ายังไม่มีข้อละเอียดรายละเอียดออกมาว่า ต่างชาติเนี่ย มันจะเป็นประเภทกลุ่มไหน ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนวีหรือเปล่า หรือคนผีได้ฉีดไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะมีส่วนของเฒ่าแก่ที่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับพี่น้อง คือที่ผมมาพูดอย่างนี้คือมันเป็นสถานการณ์ค่อนข้างที่จะดีนะ ตอนนี้มันมีข่าวประมาณนี้แหละ เรื่องของวัคซีนเรื่องของอะไรนะครับ ในเกาหลี มันส่งสัญญาณว่า ถ้าวัคซีนเรียบร้อยผ่านไปแล้วโรคมันลดน้อยลงลดน้อยลง ทุกคนมีภูมิต้านทาน การเว้นระยะห่างทางสังคมก็มีเหมือนเดิม มันก็อาจจะทำให้พี่น้อง มาเกาหลีได้ ผมว่าอาจจะเร็วขึ้นนะทีเนี้ยสำหรับคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปอะที่มันผ่านมานะว่าเกาหลีก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันอันนี้ยิ่งช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ เป็นช่วง high season ของเขาบ้านเขาเลยนะ คนปกติแล้วถ้าต่อก่อนไม่มีโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเกาหลีใต้เยอะมากนะครับ ช่วงนี้แหละช่วงอากาศหนาวเนี่ยช่วงหิมะตก ช่วงอะไรแบบเนี้ยนักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ จะยาวไปจนถึงใบไม้ผลิใบไม้เริ่มออกอ่าซากุระเริ่มงอกอะไรอย่างเงี้ยไอช่วงนั้นเลยนะครับนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับพี่น้องแต่ช่วงสถานการณ์อย่างที่ว่านี่คือมันส่งผลทั่วโลกเนาะไม่ใช่เฉพาะเกาหลีไทยก็เหมือนกันนะครับฉะนั้น พี่น้องหลายๆคนที่ติดตามข่าวสารนะครับ ก็รอฟังข่าวอย่างใกล้ชิดแล้วกัน ผมว่าเตรียมพร้อมไว้สำหรับคนที่คิดที่จะเรียนภาษานะอ่านี่อีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่จะเรียนภาษาเนี่ย สอบในภาคอุตสาหกรรมยังไม่ได้เปิดนะพี่น้องเตรียมตัวไว้เลยนะครับ ผมว่าตอนนี้ใกล้แล้วมีสัญญาณพวกโรงเรียนพวกอะไรเริ่มมาโพสต์แล้วครับ แสดงว่า มันจะมีสัญญาณในการเริ่มเปิดสอบภาคอุตสาหกรรมเร็วๆนี้ ผมคาดว่านะ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าวันไหน ถ้ารู้วันแน่ชัดเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตพี่น้องฟังอีกทีแล้วกันสำหรับคนที่คิดจะสอบมานะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนน่ะเขาเปิดภาคของเกษตรกับก่อสร้างไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยอ่าประกาศผลสอบเรียบร้อยแล้ว ใครที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะครับ ก็รอบินมาเนาะส่วนอุตสาหกรรมยังไม่ได้เปิดนะพี่น้องปีที่แล้วยังไม่ได้เปิดเนี่ยผมว่าเร็วๆนี้แหละพี่น้องเตรียมตัวเลยนะนะใครที่ถามผมอยู่ตอนเนี้ยที่ inbox มาเมื่อเช้าหรือวันก่อนนะครับ ไปเรียนภาษาไว้หาที่เรียนได้แล้วนะครับ เตรียมตัวได้แล้ว เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อน เราพร้อมก่อน เรามีโอกาสก่อน พอเขาเปิดประกาศมาวันไหนปั๊บเราพร้อมแล้ว เราไม่ต้องไป เรียนทีหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ พี่น้องโอเคนะครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ การกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม เพราะว่ามันจะได้ดันคลิปของเราไปให้คนอื่นที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เห็นช่องของเรานะครับ พี่น้องช่วยกดไลค์เยอะๆนะครับ พี่น้องโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย